ปตทเนี่ยเชื่อว่า ธุรกิจ Mobility เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้โลกของเราเนี่ยสามารถที่จะไปในทิศทางที่สะอาดได้มากขึ้น แล้วก็มีความยั่งยืน อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าปตทเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญเรื่องของ Future Mobility มาสักพักแล้ว มีการตั้งหน่วยงานที่ชื่อว่า
ครับ
อี แอล ซี นะครับหรือ ExpresSo เนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องนี้ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเราก็เริ่ม step up ความโฟกัสของเรานะครับในธุรกิจของ Mobility มากขึ้นนะครับ
You're listening to P T T ExpresSo, The Podcast. Leading the way to future energy and beyond.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PTT ExpresSo The Podcast รู้ลึก Insight อุตสาหกรรมใหม่ของปตทนะครับ พร้อมนำประเทศไทยไปสู่ Future Energy and Beyond วันนี้นะครับอยู่กับผม อูชาคอนเลิศอัคยมณีนะครับจากทีม PTT ExpresSo และวันนี้ครับผมอยู่กับคุณตามทิปกเตชะสมิทนะครับ Senior Investment Manager จากทีม PTT ExpresSo เช่นกันนะครับ ที่จะมาดูแลในด้านของ Future Mobility โดยเฉพาะนะครับ สวัสดีครับ
ด้วยความยินดีครับพี่อู๋
ก็เดี๋ยวก่อนที่จะลงลึกในรายละเอียดของคำว่า Future Mobility เนี่ย ตามลองเล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามาจับอุตสาหกรรมในด้านของ Future Mobility นี้ได้ยังไง
ครับก็ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสทำเกี่ยวกับธุรกิจโรงงานไฟฟ้ามาก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้เข้าไป ศึกษาด้านการบริหารธุรกิจนะครับที่ประเทศอังกฤษนะครับมาประมาณสองปีหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มเข้ามาจับในธุรกิจ Mobility แล้วนะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูเรื่องของนโยบาย อี วี นะครับหรือว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของเราบ้านเรานะครับแล้วก็เริ่ม transition เข้ามาในทีมของ ExpresSo นะเข้ามาดูใน Mobility เป็นหลักเลยนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ Mobility เกี่ยวกับปตทปตทยังไงนะครับก็ธุรกิจ Mobility เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับธุรกิจของปตทในหลายๆด้านเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเดินทางนะครับเราต้องใช้พลังงานเนาะทีนี้พลังงานเนี่ยมันก็เกิดจากพลังงานจากเชื้อเพลิงนะครับที่ปตทเองเนี่ยก็มีธุรกิจเกี่ยวกับการกลั่นน้ำมันนะครับขุดเจาะน้ำมันหรือแม้แต่สถานีน้ำมันต่างๆนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันมีความเชื่อมโยงกันค่อนข้างสูง
ผมฟังประวัติตามแล้วดูเหมือนกับว่าก็เริ่มก็อยู่ในเกี่ยวกับคำว่า mobility นี้ตั้งแต่ต้นเลยเนาะก็ตั้งแต่เริ่มทำพลังงานจนมาเริ่มของดูเรื่องนโยบายใช่ไหมแล้วทีนี้จริงๆไม่ลืมถามไปก่อนว่าคำว่า future mobility เนี่ยจริงๆหมายความว่าไงครับตาม
ก็ในเรื่องของ Future Mobility นะครับปตทเนี่ยก็มองว่าธุรกิจหรืออุตสาหกรรม Mobility เนี่ยกำลังเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า second inflection point หรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งที่สองการเปลี่ยนแปลงในครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนจากเทคโนโลยีพลังงานไอน้ำมาสู่เครื่องยนต์สันดาปภายในหรือว่า internal combustion engine นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยโลกก็กำลังมองว่าทำยังไงให้การเดินทางเนี่ยมีความเร็วที่มากขึ้นแล้วก็ในราคาที่ถูกลง
ครับ
นะครับพอเทคโนโลยีมันพัฒนามาเรื่อยๆมาถึงจุดที่มองว่าเอ้ยมันพัฒนาต่ออาจจะได้ไม่เยอะแล้วนะครับ มุมมองของเรื่องนี้มันก็เปลี่ยนไปนะครับคนก็เริ่มรู้สึกว่าทำยังไงให้การเดินทางของเราเนี่ยมีความสะอาดมากขึ้นใช้พลังงานสะอาดนะครับมีความสะดวกสบายแล้วก็ในขณะที่สามารถจะเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับข้อมูลและเครือข่ายได้มากขึ้นนะครับรวมไปถึงทำยังไงให้ สามารถที่จะ ตอบโจทย์คนการใช้งานของแต่ละ segment ต่างกันหรือ personalization มากขึ้น บวกกับเทรนด์ของ decarbonization และก็ sustainability ในโลกเนี่ยที่กำลังมานะครับโดย transportation sector นะครับเรียกได้ว่าปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า greenhouse gas เนี่ยค่อนข้างเยอะหรือประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของของอุตสาหกรรมทั้งหมดนะครับทำให้ปตทเนี่ยเล็งเห็นว่าธุรกิจนี้มีความสำคัญอย่างมากนะครับในการที่เราจะเข้าสู่ green หรือว่า sustainable future นะครับฉะนั้นเนี่ยปตทเองก็เลยตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของ energy disruption ในฝั่งของ mobility มากขึ้นนะครับเป็นที่มาของการตั้งหน่วยงานที่เรียกว่า Electricity Value Chain หรือว่า อี แอล ซี นะครับเพื่อมาดำเนินธุรกิจหรือว่าพัฒนาหรือหาโอกาสใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของ electric vehicle หรือ อี วี นะครับหรือ charging infrastructure ต่างๆ แล้วก็ renewable energy รวมไปถึงการตั้งทีม ExpresSo ขึ้นมานะครับเพื่อหาหรือเฟ้นหาธุรกิจใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับ mobility นะครับซึ่งปตทเนี่ยเชื่อว่า ธุรกิจ mobility เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้โลกของเราเนี่ยสามารถที่จะไปในทิศทางที่สะอาดได้มากขึ้น แล้วก็มีความยั่งยืนต่อไปครับ
นี่แปลว่า Future Mobility นี่จริงๆนะคือก็คือการเปลี่ยนผ่านครั้งที่สองอะเนาะก็คือจะเป็นการเปลี่ยนทั้งในเรื่องของ
ใช่
consumer behavior เนอะทั้งความต้องการของคนที่เปลี่ยนไป แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมใช่ไหมฮะสองส่วนทำให้เกิดเป็น second inflection ของ mobility ตอนนี้ปตทเองก็เริ่มทำหลายอย่างละที่เกี่ยวข้องกับ future mobility ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
แล้วทีนี้นะครับพอเราพูดถึงรู้แล้วว่า future mobility หมายความว่าว่าอะไร เราลงลงรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าว่าเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ future mobility เนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างครับคุณตาม
ก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องของเทรนด์ของ second inflection point เนี่ยมันจะนำมาสู่ สี่ เทคโนโลยีหลักที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่ากำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับนั่นก็คือ เอ อี ซี เอส นะครับ A ย่อมาจาก autonomous นะครับเทคโนโลยี autonomous เนี่ยอย่างที่เราเริ่มเห็นกันในในในทั่วโลกเนาะว่ามี กระแสหรือว่ามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับจะเกิดทำให้เราเนี่ยมองว่าการเดินทางของเราจะเปลี่ยนไปได้มากแค่ไหน แทนที่เราจะต้องมานั่งขับรถเองเนี่ยเราสามารถที่จะปล่อยมือแล้วก็ทำอย่างอื่นได้นะมันมันมีประโยชน์ต่อเรามากขึ้นนะครับซึ่งการพัฒนาเนี้ยมันเกิดจากการพัฒนาในหมวดของฮาร์ดแวร์นะครับหรือว่าอุปกรณ์พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับที่จะมาทำให้เกิด autonomous vehicle ได้นะครับรวมไปถึงการพัฒนาซอฟต์แวร์อย่างเช่นพวก self driving algorithm ต่างๆ หรือว่า เอ ไอ หรือระบบตรวจจับสิ่งของนะที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับทำให้เราให้ระบบนี้สามารถที่จะ detect แล้วก็ ขับเคลื่อนการเดินทางให้มันปลอดภัยมากขึ้นนะครับทีนี้เองเนี่ยมันก็เลยมาสู่ธุรกิจโมเดล business model ใหม่ๆ ในของฝั่ง autonomous นะครับไม่ว่าจะเป็นการให้บริการ autonomous taxi อย่างที่ในหลาย ๆ ประเทศอย่างเช่น ยู เอส นะครับหรือว่าจีนเนี่ยเริ่มเข้ามาให้บริการในด้านนี้แล้วนะครับในส่วนที่สองครับตัว E หรือว่า electrification นะครับมันก็คือการที่เราเนี่ยพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้านี่แหละแต่จริงๆแล้วรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้งานโดยแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับยังมีรถยนต์ไฟฟ้าโดยโดยใช้เทคโนโลยีอื่นๆ
อืม
อย่างเช่น Hydrogen Fuel Cell เข้ามาใช้ ซึ่งอันนี้ก็จะไปตอบโจทย์ใน อุตสาหกรรมโลจิสติกหรือการเดินทางที่ใช้น้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับ รวมไปถึงการพัฒนาเรื่องของ Charger Infrastructure ต่างๆนะครับ
ครับ
ที่ทำให้เราสามารถชาร์จแล้วก็เติมพลังงานได้ ในส่วนที่ สาม คือตัว C นะครับหรือว่า connectivity นะครับในโลกของอนาคตเนี่ยจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ช่วยเชื่อมต่อรถของเรานะครับเข้ากับสิ่งต่างๆ รอบตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบจราจรเอ่ยนะครับ
อืม
หรือว่า เรื่องของรถคันอื่นๆ ที่จะสามารถ communicate กันได้แล้วว่าเอ๊ะเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะอีกคันหนึ่งจะทำยังไงนะครับหรือว่าแม้แต่เชื่อมโยงกับคนทั่วไปที่เดินถนนอยู่นะครับเพื่อเตือนภัยว่าเอ๊ะมันมีรถขับมานะรวดเร็วนะให้ระวังตัวเป็นต้นนะครับซึ่งตัว connectivity เนี้ยมันก็จะเข้าไปสู่ว่ามันมีเทคโนโลยีอื่นที่น่าสนใจ เช่น รถยนต์สามารถเชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้าได้ สามารถจ่ายพลังงานคืนให้กับโครงข่ายไฟฟ้านะครับช่วย balance ระบบไฟฟ้าเนี่ยให้มีเสถียรภาพที่มากขึ้นนะครับเป็นต้น ส่วนสุดท้ายนะครับเรียกว่า smart นะครับหรือว่า smart mobility นะครับเรียกได้ว่าธีมหลักของ smart mobility ปัจจุบันนี้เรียกจะใช้คำว่า share mobility นะครับ share mobility หมายถึงอะไรนะครับในมุมมองของคนเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้อง มีรถเป็นของตัวเองแล้วเราสามารถเป็นเจ้าของรถร่วมกันได้
ครับ
อย่างผมกับพี่อู๋เนี่ยเป็นเจ้าของรถร่วมกัน
อืมอืม
แล้วแบ่งกันใช้รถโดยไม่ต้องเป็นเจ้าของรถเองนะครับหรือในมุมมองของโลจิสติกหรือการขนส่งเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องมีการขนส่งที่มี warehouse
อืมอืม
เราสามารถที่จะจากหน่วยงานการผลิตส่งตรงปั๊บเข้าไปถึงมือลูกค้าได้ โดยไม่ต้องมี warehouse เลย ก็จะลดต้นทุนลด cost แล้วก็เพิ่ม efficiency ได้มากขึ้นนะครับ
อืมครับโหนี่ฟังดูนี่เราแทบจะอยู่ในยุคอนาคตกันแล้วนะครับ ทั้ง เอ อี ซี เอส ใช่ไหมครับ Autonomous Electric Connectivity และก็ Smart Mobility นะครับผม เหมือนกับว่ามีเทคโนโลยีหลายอย่างมากเลยที่อยู่ใน สี่ อันนี้ครับ ตามคิดว่าและตอนนี้ครับเทคโนโลยี สี่ อันนี้มันพร้อมที่จะมาใช้ในไทยหรือยัง แล้วก็มันเริ่มมี use case อะไรบ้างไหมที่เกิดขึ้นในไทยตอนนี้ครับที่โดยการเอาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับสี่ด้าน เอ อี ซี เอส เมื่อกี้เนี่ยมาเกี่ยวข้องมาใช้งานนะครับ
มีเทคโนโลยีมากมายครับ Mobility มันค่อนข้างเป็นธีมที่ค่อนข้างกว้างมาก ทีนี้เนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาดูในประเทศของเราว่าเรามี competitive edge หรือว่ามี ศักยภาพในการแข่งขันในด้านไหนของ mobility บ้าง หรือเรามี challenge นะครับอะไรบ้างที่ มี gap ที่เราจะพัฒนาได้นะครับ โดยประเทศไทยเราอาจจะไม่ได้เป็น leader ในด้านเทคโนโลยีเพียวๆแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยคือการที่เราเข้าไปดูว่าในประเทศที่เขาเป็น leader ในเทคโนโลยีนั้นๆเนี่ยเขาทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับ
ครับ
แล้วเอาเทคโนโลยีนั้นมาปรับใช้กับประเทศเราได้ยังไงนะครับผมขอยกตัวอย่าง
อืม
สอง ตัวอย่างนะครับตัวอย่างแรกก็คือประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเป็นผู้ผลิตรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปอันดับ
อืม
สิบ ของโลกนะครับทีนี้เรากำลังเข้าสู่ การเปลี่ยนผ่านก็คือว่าจากการผลิตรถยนต์สันดาปเนี่ยเข้าไปสู่โรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับโดยประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มออกนโยบายหรือมาตรการสนับสนุนต่างๆนะครับที่จะมากระตุ้น
ครับ
ความต้องการการซื้อรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็ การกระตุ้นให้สร้างฐานการผลิตในประเทศไทยมากขึ้น
อืม
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ Southeast Asia นะครับ
อื ม ครับ
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าคนจะเริ่มถามแล้วว่าเราจะชาร์จรถยนต์ของเราที่ไหน
อืมครับ
นะครับมีระบบชาร์จที่พอไหมนะครับแล้วหลังจากใช้มาสักพักหนึ่งเริ่มหมดสภาพ เราจะ maintain ยังไง เราจะซ่อมบำรุงยังไงนะครับแล้วเราจะขายออกเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่
ครับ
ตอนนี้เป็นสิ่งที่จริง ๆ แล้วโลกเนี่ยกำลังสงสัยอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเป็นเทคโนโลยีต่างๆ ในที่มาตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่น่าจับตามองในประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
ในตัวอย่างที่สองนะครับผมขอยกตัวอย่างเรื่องของธุรกิจโลจิสติกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยธุรกิจโลจิสติกเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมที่มีโอกาสพัฒนาได้ค่อนข้างมากในประเทศไทยนะครับโดยปัจจุบันแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยขนส่งทางบกเป็นหลักนะครับซึ่งอาจจะเป็นการขนส่งที่ไม่ได้ efficient ที่สุดนะครับ
อืมครับ
ทีนี้โจทย์ก็คือว่าเราจะทำยังไงให้การขนส่งเหล่านี้สามารถทำได้ดีมากขึ้น ปัจจุบันอาจจะมีวิ่งรถขนส่งจากกรุงเทพนะครับไปภาคใต้เนี่ยเต็มคันรถแต่วิ่งกลับมาแล้วเนี่ยวิ่งเปล่า เราจะทำยังไงให้เราสามารถ utilize หรือใช้ทรัพยากรในรถเนี่ยได้อย่างคุ้มค่าและก็ efficient ที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์เรื่องของ fleet management system นะครับ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่น หรือ business model ใหม่ๆนะครับ อย่างเช่น less than truckload หรือว่าการขนส่งแบบไม่เต็มคันรถ
อืมครับ
แต่สามารถที่จะ pull demand เข้ามา แล้วก็รวบรวม demand แล้วส่งไปในที่ที่เดียวหรือใกล้เคียงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจในประเทศไทยครับ
หลายอย่างมากเลยเนอะเมื่อกี้นี้ฟังดูแล้วแบบประเทศไทยมีโอกาสหลายอย่างได้มากเลยนะครับ ทั้งการที่เราจะเป็น อี วี Hub ของเอเชีย ตอนนี้ที่มีเห็นกันก็เยอะแยะเนอะบริษัทจีนมาตั้งโรงงานผลิตเยอะแยะเลย ก็อะไรที่ต่อยอดกับการเป็นฐานการผลิตใหม่ได้ใช่ไหมที่ตามพูดถึงเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
กับ use case ที่สอง คือเรื่องของ fleet management ในด้านของ logistics ทั่วประเทศ น่าสนใจทั้งสองเรื่องเลยนะครับ ฟังดูแบบโอ้มีโอกาสเยอะมากสำหรับประเทศไทยที่จะทำให้ตัวเองก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งได้นะครับ และทีนี้ครับ ตามลองช่วยแชร์ให้กับคนฟังกับคนดูลองดูหน่อยไหมว่า ที่เราทำงานกันอยู่ตอนนี้ในปตทใน ExpresSo นะครับ เราทำเกี่ยวกับ Future Mobility ยังไงบ้างครับผม
ได้ครับ ก็อาจจะขอเท้าความเกี่ยวกับ ExpresSo นิดนึงนะครับ
ครับ
ก็คือว่า ExpresSo เนี่ยเป็นทีมมุมมองธุรกิจใหม่นะครับ เราจะแบ่งออกมาเป็น สาม ส่วนนะครับ เรื่องของ Venture Capital นะครับหรือการลงทุนใน Startup นะครับ ส่วนที่ สอง คือ Venture Builder หรือการบ่มเพาะธุรกิจใหม่ๆ จากภายในเข้าไปสู่ภายนอกนะครับ แล้วก็ส่วนที่ สาม คือ Venture Partner นะครับหรือการเชื่อมต่อหรือเชื่อมโยงโอกาสต่างๆเนี่ยทั้งภายในกลุ่มแล้วก็ภายนอกกลุ่มของปตทเองนะครับโดย ExpresSo เนี่ยจะดูเรื่องของทั้ง Future Mobility นะครับทั้ง Future Energy นะครับแล้วก็ Life Science ด้วย ในส่วนของ Venture Builder นะครับเราได้มีการทดลองทดสอบโมเดลธุรกิจใหม่ๆอยู่หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Share Mobility นะครับเราได้มีการทดสอบเรื่องของ
ครับ
Car Sharing นะครับหรือว่า Ride Pooling นะครับในส่วนที่สองเนี่ยเราก็มีการตั้งธุรกิจใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเรียกว่า
อือฮึ
Swap and Go นะครับหรือธุรกิจสลับแบตเตอรี่ไฟฟ้าของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ
ครับ
เราเริ่มมีการทดสอบในตลาด Market ต่างๆในในใน Market ของ Fleet เป็นต้นนะครับแล้วก็หวังว่าคาดว่าจะเริ่ม Scale up นะครับในอนาคตได้อีกนะครับ
อืมครับ
ในส่วนของ Venture Capital นะครับหรือการลงทุนใน Startup เนี่ยเราได้มีการลงทุนทั้งในกองทุนที่ลงทุนในพวก Startup เกี่ยวกับ Mobility นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเรามี portfolio อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บริษัทนะครับซึ่งประมาณ หนึ่ง ใน สี่ ของของบริษัทนั้นเนี่ยหรือ Startup นั้นเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Mobility นะครับ
อืมเยอะมากเลยครับผม
ครับรวมไปถึงเราได้มีการลงตรงนะครับแล้วก็ลงทุนตรงในสตาร์ทอัพต่างๆ
ครับ
อยู่ประมาณ สอง บริษัทนะครับในด้านของ Mobility เช่นกัน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทีม ExpresSo เองก็พยายามนะครับที่จะเข้าไปสู่ธุรกิจ Mobility มากขึ้น แล้วก็หวังว่าจะมีการลงทุนเร็วๆนี้เพิ่มเติมครับ เรามีลงทุนอยู่ สอง บริษัทนะครับที่เรียกว่าบริษัท Ample นะครับเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการสลับแบตเตอรี่รถในรถยนต์ไฟฟ้าที่ประเทศอเมริกานะครับบริษัทนี้ก็เริ่มต้นมาเมื่อประมาณ
ครับ
สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับเราก็ได้ลงในบริษัทสตาร์ทอัพที่จีนบริษัทหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Immotor นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นแพลตฟอร์มสลับแบตเตอรี่ไฟฟ้าของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นเองนะครับโดยบริษัทนี้จริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเราเราก็ได้มีการทำ partnership กับบริษัทนั้นด้วย เพื่อเอา
ครับ
Product เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเช่นกันครับ
อืมเอามาต่อยอดกันใช่ไหมครับให้เป็นธุรกิจใหม่กับปตทใช่ไหมครับผม
ใช่เลยครับ
แล้วนอกจากสิ่งที่ตามแชร์เมื่อกี้ที่เกี่ยวกับทีม ExpresSo เนี่ยครับแต่ตามลองแชร์ให้กับผู้ฟังหน่อยได้ไหมว่าในมุมของภาพใหญ่เลยที่ปตททำอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างไหมครับที่มันเกี่ยวกับ Future Mobility ตอนนี้ครับ
อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าปตทเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญเรื่องของ Future Mobility มาสักพักแล้ว มีการตั้งหน่วยงานที่ชื่อว่า
ครับ
อี แอล ซี นะครับหรือ ExpresSo เนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องนี้ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเราก็เริ่ม step up ความโฟกัสของเรานะครับในธุรกิจของ Mobility มากขึ้นนะครับทางปตทเองเนี่ยก็ได้มีการตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Arun Plus นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทที่จะดูเรื่องของ อี วี value chain ทั้งหมดเลยนะครับโดยบริษัท Arun Plus เนี่ยก็จะมีดูเรื่องของการผลิตรถยนต์ อี วี นะครับโดยในนามของบริษัทที่ชื่อว่า Horizon Plus นะครับหรือธุรกิจ Charging นะครับหรือว่า Charging Infrastructure ต่างๆ ในนามของบริษัทที่ชื่อว่า On Ion หรือว่าธุรกิจ Rental Platform นะครับโดยเน้นที่เรื่องของรถยนต์ อี วี เป็นหลักเนี่ยก็ที่ชื่อว่า อี วี Me Plus นะครับ
ครับผม
นอกเหนือจากธุรกิจ อี วี แล้วนะครับปตทยังได้ตั้งบริษัทขึ้นมาอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่ดูแลเรื่องของโลจิสติกเป็นหลักนะครับชื่อว่า Global Multimodal Logistics Company นะครับหรือว่า
อืม
จี เอ็ม แอล นะครับซึ่งบริษัทนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการศึกษาแล้วก็ดูโอกาสทางธุรกิจในด้านการขนส่งในโหมดต่างๆ เช่น Shipping นะครับหรือว่า Rail หรือว่า Freight เป็นต้นนะครับ
ครับ
และส่วนสุดท้ายนะครับน้องใหม่ไฟแรงของเราที่ชื่อว่าบริษัท เมคาวี นะครับก็ตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อดูเทคโนโลยีหรือว่าแพลตฟอร์ม Mobility ต่างๆนะครับโดยเน้นไปเรื่องของการทำ Fleet Telematics นะครับหรือว่าการทำพวก Autonomous Vehicle ต่างๆ ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่า ExpresSo เองเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยขับเคลื่อนบริษัทพวกนี้นะครับในการที่จะหา solution หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใช้ในบริษัทหรือว่าพัฒนาต่อยอดธุรกิจของเขาต่อไปเช่นกันด้วยเหมือนกันครับ
อืมครับแล้วปตทก็มีภาพใหญ่ทั้งเรื่องของเป็นฐานการผลิตเช่ารถไฟฟ้าทำโลจิสติกส์ภาพรวมแล้วก็รวมถึง
ต้องครับ
ทำเรื่องของ Tech Platform ที่เกี่ยวข้องกับ Mobility ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ ExpresSo มันก็ช่วยสนับสนุนอยู่
ใช่ครับ เราก็ทำกว้างมากๆ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็เริ่มมาโฟกัสในหลายธุรกิจที่เราคิดว่ามันมีโอกาสสำหรับปตทด้วยเหมือนกัน
ครับผม แล้วทีนี้อะครับ ธุรกิจด้าน Future Mobility เนี่ยมันฟังดูน่าสนใจมากเลย แต่ฟังดูมันก็ไม่ง่ายใช่ไหมครับ ตามลองแชร์ให้ฟังสิว่าเฮ้ย challenge ใหญ่ๆของด้านอุตสาหกรรมในด้าน Future Mobility เนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างอะครับ
ก็เรื่องการทำ innovation หรือการทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมี challenge อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีเอ่ยนะครับ
ครับ
หรือว่า market ที่อาจจะยังไม่พร้อมดี หรือว่า regulatory หรือ regulation หรือกฎหมายต่างๆ ที่อาจจะยังไม่ชัดเจน หรือว่าอาจจะไม่ได้เกื้อหนุนนะครับแต่นะถ้าพูดในมุมมองของ mobility เนี่ยแล้วก็มุมมองในประเทศไทยด้วยนะครับก็มองว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยี mobility ผมอาจจะยกตัวอย่างเรื่องของ อี วี แล้วกันนะครับ
อืมครับ
เป็นเทคโนโลยีที่มีหลายทิศทางมากๆนะครับในการพัฒนานะครับ ยกตัวอย่างนะครับก็คือเรื่องของรถ อี วี เนี่ยจริงๆแล้วบางคนก็จะ นึกถึงแค่รถยนต์ อี วี โดยใช้แบตเตอรี่เนาะ แต่จริงๆแล้วมันมีรถยนต์เรื่องของ Hydrogen Fuel Cell อีกนะครับซึ่งสองเทคโนโลยีเนี้ยมันใช้การพัฒนานะครับแล้วก็ resource ที่ค่อนข้างสูงมากๆเรียกได้ว่า
อืมครับ
ในหลายๆประเทศเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจด้วยซ้ำนะครับว่าเทคโนโลยีไหนจะเป็นเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ที่สุดฉะนั้นการพัฒนามันไปทางคู่ขนานแล้วก็ใช้
อืม
resource ที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับในส่วนที่สองนะครับเรื่องของ infrastructure ที่จะมารองรับเทคโนโลยีทั้งสองทางเนี่ย charger เองก็ต้องติดตั้งนะครับ Hydrogen Fuel Cell เนี่ยก็ต้องมีสถานีเพื่อเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจน
ครับ อืม
จะเห็นได้ว่าการลงทุนเนี่ยมหาศาลมากๆนะครับ และในส่วนที่สามนะครับประเทศไทยเองเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์สันดาปนะครับหรือ ไอ ซี อี รายใหญ่ การที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนผ่านสู่รถยนต์ อี วี เนี่ยก็เรียกได้ว่าผู้ประกอบการรายเดิมก็อาจจะต้องดูแลประมาณนึงนะครับแต่ส่วนสุดท้ายเนี่ยเราก็ยังต้อง move ตัวเองให้ไปสู่ธุรกิจ อี วี หรือ ซัม อี วี ให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็น challenge ในฝั่งของ ภาค policy หรือนโยบายที่จะทำยังไงให้ balance นะครับ เรื่องต่างๆเหล่านี้ให้ได้เหมาะสม ในส่วนสุดท้ายเนี่ยคำว่า mobility เนี่ยมันมีเรื่องอื่นๆอีกที่เกี่ยวเนื่องนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ แม้แต่ทั้งโลกเนี่ยก็ยังมีคำถามอย่างเช่นเรื่องของว่า แบตเตอรี่เนี่ยเราจะเอาไปใช้ต่อในแบบไหนได้บ้างนะครับการวัด มูลค่าหรือว่าคุณภาพของแบตเตอรี่จะทำยังไง เรื่องของ standard นะครับว่าแบตเตอรี่ในรถยนต์คันนี้จะไปใช้กับรถยนต์คันอื่นได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าหลายๆคนหรือหลายๆประเทศเนี่ยก็ยังถกเถียงกันอยู่เช่นกัน
ครับ
นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าโดยภาพรวมแล้วนะครับ challenge ต่างๆเนี่ยต้องการ support จาก ทุกภาคส่วนเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่พัฒนาเทคโนโลยีนั้นๆนะครับ
อืม
ผู้ลงทุนเองที่ต้องเชื่อใน pathway ของเทคโนโลยีต่างๆหรือในระดับ policy ที่จะออกนโยบายในการกระตุ้นนะครับแล้วก็ให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆในประเทศนั้นๆหรือโลกนะครับ
ผมฟังดูแล้วนี่เมื่อกี้นี้ challenge ต่างๆที่มีมันก็ไม่ง่ายนะครับ ที่จะ ก้าวข้ามผ่านไปได้ แต่ก็ต้องมีการร่วมมือจากทุกภาคส่วนจริงนะที่จะมาช่วยผลักดันให้ประเทศไทยไปสู่ การเป็นผ่าน second inflection คันนี้ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ
และทีนี้ครับ จริงๆเราก็อยู่ใน second inflection ใช่ไหมตาม เราผ่าน first inflection เมื่อร้อยปีกับปีที่แล้วใช่ไหม แล้วก็กำลังอยู่ในช่วง second inflection อยากรู้มุมมองตามนิดนึงอะครับว่าในช่วง สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยคำว่า future mobility จะเป็นยังไงบ้าง เราจะเจอ third inflection บ้างไหมครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
กลับไปที่ second inflection ก่อนแล้วกันก็กลับไปที่ธีมของ เอ อี ซี เอส นะครับว่าการเดินทางหรือคำว่า mobility เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเดินทางโดยคนหรือว่าการขนส่งสิ่งของจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า fundamental นะเป็นพื้นฐานของ
อืมครับ
ของคนอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนนะครับเราก็ต้องใช้พลังงานแล้วก็การขับเคลื่อนนะครับบวกกับว่าประชากรในโลกเนี่ยก็มีอัตราการแนวโน้มที่จะเติบโตนะครับมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นความต้องการในเรื่องของการเดินทางหรือการขนส่งเนี่ยมันไม่ไปไหนอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานนะครับแล้วเราก็ยังเชื่อว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนผ่านในเรื่องของ เอ อี ซี เอส เนี่ยไปในทางที่สะอาดขึ้นนะครับ
ครับ
sustainable มากขึ้นนะครับมี connectivity มากขึ้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้หลากหลายมากขึ้นนะครับทีนี้อีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยผมมองว่ามีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะครับ
อืม
และหลาย ๆ อย่างเนี่ยจริง ๆ แล้วมันอาจจะเริ่มเกิดขึ้นแล้วในในวันนี้ก็ได้ในหลาย ๆ ประเทศนะครับผมยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะเห็นอีก สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยเราเดินทางโดยต้องไม่มีคนขับนะครับมี robo taxi นะครับมาให้บริการในประเทศไทยเนี่ยครอบคลุมนะครับในประเทศไทยหมดแล้วนะครับในส่วนที่สองเทคโนโลยีที่น่าสนใจอย่างที่ผมอาจจะเคยพูดไปก็คือ peer to peer share mobility เราสามารถที่จะเป็นเจ้าของแต่เราไปปล่อยเช่าให้คนอื่นระยะสั้นเวลาที่เราไม่อยู่หรือเราไม่ได้ใช้งานจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเราใช้รถเนี่ยแค่ สามเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ของระยะเวลาที่รถใช้อยู่เท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยเราจอดอยู่เฉยๆเราสามารถที่จะ
ครับ อืม
ปล่อยเช่าได้ไหมนะครับแทนที่จะปล่อยให้ asset ที่เราซื้ออยู่นะอยู่เฉยๆนะครับ
เหมือน Airbnb สำหรับรถอะไรอย่างงี้
ถูกต้องเลยใช่เลยครับและส่วนที่สามเราอาจจะมองเห็นเรื่องของการขนส่งที่เปลี่ยนไปอย่างที่เรียนไม่มี warehouse แล้ว
ครับ
เราสามารถขนส่งได้อย่าง seamless นะครับแล้วก็ efficient มากขึ้นนะครับและสุดท้ายอาจจะเป็นอนาคตไปอีกนะประมาณ ยี่สิบ ปี เราอาจจะเห็นการเดินทางบนเครื่องบินนะครับที่อาจจะไม่ได้ใช้น้ำมันแล้วแต่ใช้เป็นไฮโดรเจนแทนนะครับเราจะเห็นเครื่องบินใหม่ๆที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เป็นดีไซน์ปัจจุบันนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคนสามารถเดินทางไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการหรือโหมด
อืม
transportation ไหนเนี่ยด้วยพลังสะอาดมากขึ้นนะครับส่วน third inflection point เนี่ยก็อาจจะต้องติดตามดูกันต่อไปว่าเทรนด์หรือว่า consumer behavior เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปได้มากแค่ไหน
ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ Third Inflection ใช่ไหมเหมือนหนังตอนต่อไปใช่ไหมครับผมครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ย ตามมีอะไรจะทิ้งท้ายให้กับคนฟังไหมครับว่าเฮ้ยคนที่อยากจะเข้ามา อยู่ในอุตสาหกรรมเรื่องของ Future Mobility เนี่ยครับอะไรบ้างที่ประเทศไทยต้องการอยู่บ้างครับ
จะบอกว่าจังหวะเนี่ยแหละครับที่เป็นเรื่องของจุดเปลี่ยนเนี่ยมักจะมีโอกาสเสมอนะครับแล้วก็มองว่าช่วงเวลาที่เราเปลี่ยนถ่ายจากรถยนต์สันดาปไปรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหมายความว่าเราต้องมีการเปลี่ยน skill ของเรานะครับ skill set ของเรามากขึ้น ฉะนั้นคนที่มี skill set เดิมๆอยู่เนี่ยก็อาจจะต้อง upskill นะครับ
ครับ
ส่วนคนใหม่ๆที่สนใจก็ยังมี room ที่จะเข้ามาเพราะว่าการที่เราจะสามารถพัฒนาประเทศให้เป็น อี วี Hub ของเอเชียหรือของโลกได้เนี่ยเราต้องการคนเก่งๆที่เข้ามาในวงการนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับรวมไปถึงอุตสาหกรรมไม่ไม่นอกจากการผลิต อี วี แล้วเนี่ยก็ยังมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับ Charging Infrastructure เอ่ยนะครับเรื่องของแบตเตอรี่หรือเรื่องของ Mobility กันในการเดินทางอื่นๆเป็นต้น ฉะนั้นผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยยังขาดบุคลากรนะครับที่มีความสามารถนะครับแล้วก็มี passion ในเรื่องนี้เข้ามาร่วมกันเพื่อสร้าง ecosystem เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะครับและ ExpresSo เองเนี่ยก็มีความสนใจแล้วก็โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับ Future Mobility เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วเราก็เปิดรับนะครับแล้วก็ต้อนรับไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไหนนะครับมีความสนใจในเรื่องนี้
ครับ
หรืออยากที่จะเข้ามาสู่วงการของ Mobility เนี่ยสามารถ reach out เข้ามาหาเราได้นะครับเรายินดีที่จะให้คำแนะนำปรึกษาหรือแม้แต่ว่าถ้ามีไอเดียน่าสนใจเนี่ยเราก็อาจจะสามารถร่วมมือนะครับพัฒนาแล้วก็สร้าง Ecosystem ของ Mobility ได้เช่นเดียวกันครับ
ได้ครับผมขอบคุณตามากเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากติดตามข่าวสารในด้านของ Future Mobility และก็ด้านอื่นๆนะครับ สามารถติดตามช่องทางของเราได้ที่ Facebook และก็ LinkedIn นะครับ PTT ExpresSo นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ในช่อง YouTube PTT ExpresSo เช่นกันนะครับ และวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณตามากนะครับผมที่มามอบความรู้ให้กับพวกเรานะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ